เสื้อหนูเหม็นไหมคะพี่แอฟ
อะไรยังไงทุกคน วันวาเลนไทน์สิ้นสุดกี่โมงคะ อยากจะถามเพื่อนๆนะคะ ทีม support แอปนน วาเลนไทน์สิ้นสุดกี่โมง <laughs> แลดูเหมือนคู่ แอปนนวาเลนไทน์เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ หลังจากที่วันที่ สิบสี่ กุมภาควงกันไปดินเนอร์เป็นทีม แต่ล่าสุด ปล่อยคลิปปล่อยรูปนะคะ ที่ไปถ่ายแฟชั่นให้กับแบรนด์ เอ็ม ซี เอ็ม อือหือ เหมือนวาเลนไทน์กำลังเริ่มต้นนะคะใดๆคือมันมีช็อตนี้ไงทุกคน ช็อตเสื้อเหม็นเนี่ยนนกุลนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบ จุ๊บเหม่งมามีแอฟทักษอรได้ แต่ ยังไง ในการถ่าย ในการถ่ายแฟชั่นเซตนี้ให้กับ เอ็ม ซี เอ็ม เนี่ยมีช็อตเขาได้จุ๊บเหม่งกันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เสื้อไม่เหม็นแล้วนะคะ ผมหอมแล้วดูสิ โอ้โห เป็นยังไงดี เป็นเซตแฟชั่นที่แบบทั้งโอบ ทั้งกอด ทั้งหอม ทั้งจุ๊บ นี่เป็นเซตวาเลนไทน์ของแท้เลยทุกคนหลังจากที่วาเลนไทน์นะคะ ออกไปดินเนอร์กันแบบ มีน้องปีใหม่ไปเป็นทีม ทีมวาเลนไทน์ร่วม สำหรับคอนเซปต์ในการถ่ายแบบของทั้งคู่นะคะ ให้กับ เอ็ม ซี เอ็ม ใช้ชื่อคอนเซปต์ว่า Love Journey with เอ็ม ซี เอ็ม แอดว่าไม่ใช่ การเดินทางของความรักของอ่ากับ เอ็ม ซี เอ็ม แล้วล่ะค่ะ น่าจะเป็นคอนเซปต์ที่ได้มาจากแบบว่า based on true story นะคะ เป็นการเดินทางของความรักระหว่างแอปนนมากกว่านะ ว่าไหมคะทุกคน ใครอยากจะหวานคู่แพ็คคู่ก็ต้องไป ที่ช็อป เอ็ม ซี เอ็ม แล้วก็หากระเป๋าคู่แบบทั้งคู่นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปซื้อกระเป๋านะคะ ต้องมีแฟนก่อน <laughs> ใครที่ยังไม่มีแฟนต้องหาแฟนก่อนนะ ไม่งั้นไม่ได้แต่งตัวคู่แบบคู่แอปนนนะคะทุกคน โอ้โห เหมือนยังไงดีล่ะทุกคน เหมือนแบบ เหมือนแฟเหมือนแฟชั่นแอป เหมือนแฟชั่นเซตนี้นะคะ ปล่อยออกมา ให้คนที่แบบว่ามาแซวเสื้อเหม็นไหมนะคะ เอ่อ ในคลิปวิดีโอใช่ไหม นนไม่สามารถที่จะขโมยขโมยจุ๊บเหม่งของหมอพี่แอฟทักษอรได้ แต่ดูสก่อนทุกคนในการถ่ายแบบเซตนี้นะคะ อือเขาจุ๊บเหม่งกันแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นแฟชั่นที่น่ารักมากทุกคน แอดว่าจากนี้ไปนะงานคู่แอฟนนเนี่ย เข้ารัวๆเนี่ยโกยเงินเข้ากระเป๋าเป็นปีทองของทั้งคู่แน่ๆทุกคน ดูจากแบบว่า พอซีรีส์หารักด้วยใจเธอจบปั๊บนะคะ เนี่ยมาเลยแฟชั่น แฟชั่นเซ็ตคู่ นี่แหละนะที่เขาบอกว่า Lucky in Game แล้วยัง Lucky in Love มากๆสำหรับคู่นี้นะคะทุกคน เมื่อวานนี้แอดก็ทำคลิปเนาะ ก็หยิบจับที่หม่ามีแอฟทักษอรกับนนกุลนะคะให้สัมภาษณ์ เกี่ยวกับยังไม่ระบุสถานะแต่จริงๆอ่ะทุกคน ตอนให้สัมภาษณ์เขาไม่ระบุสถานะแต่ว่าการกระทำน่ะมันก็ระบุสถานะนั่นแหละเนาะว่าเขาคุยกันแอดก็เลยเอามาแชร์เพื่อนๆว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเพราะ เขาแบบว่าถือเคล็ดกันหรือเปล่า หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ต้องถือว่าเพื่อนๆที่อยู่ในช่องของแอดเนี่ยคอมเมนต์ถึงจะเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ก็ยังถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่สุภาพนะแอดก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆก็คือเราไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าขอเป็นการคอมเมนต์แบบ วินยูชนน่ะเอาแบบทำเอาเขาเรียกอะไรเอาเอาเป็นการคอมเมนต์ที่สุภาพเห็นต่างกันแบบสุภาพสุภาพนะคะเพราะว่าแอดไปอ่าน ในคอมเมนต์ตามแบบช่องข่าวใหญ่ๆที่ไม่ใช่ช่องแอดนะพวกช่องนักข่าวเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างของ ยกตัวอย่างของอะไรล่าสุดของเหมือนดาราเดลี่อมรินทร์ทีวีอะไรสักอย่าง คือบางทีบางบางคอมเมนต์คือมันแบบ toxic มากเขาคอมเมนต์แรงมากนะ แต่ว่าประเด็นของของแอดนะคะในการทำคลิปคือแอดก็หยิบจับอะไรที่พวกเราสามารถมามี อ่า moment มีคอนเทนต์มีประเด็นเมาส์กันคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แต่ไม่ใช่แบบมาคอมเมนต์แบบเอาเป็นเอาตายนะคะการเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของดารา ก็คือการ support เขานะไม่ใช่การแบบมาสั่งให้เขาแบบทำดั่งใจเราถ้าเขาทำไม่ได้เราก็ไม่ชอบเขามันเป็นไปไม่ได้แอดว่าเวลาเราเป็น เอฟ ซี ดาราเนี่ยคือหนึ่งละเราชอบเขาชอบในผลงานชอบในหน้าตาชอบอะไรแล้วมันก็จะมาเป็นแบบเรื่องส่วนตัวใช่ไหม บางครั้งแอดว่า เอฟ ซี เอฟ ซี หลายๆท่านน่ะ อยากจะให้แบบดาราเป็นดั่งใจตัวเองอย่างเงี้ยพอดาราไม่ได้ดั่งใจตัวเองก็จะรู้สึกแบบเกรี้ยวกราดนิดนึงแอดว่ามันต้องลดตรงจุดนั้นลงนะคะอย่างแอดหยิบจับเรื่องหมอดูเรื่องดวงเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสังคมไทยมันอยู่คู่กับหมอดูมา อ่ะทุกคนทุกอย่างมันมีฤกษ์มียามมีอะไรกันหมดเห็นไหมตั้งแต่เอาแล้ว ตั้งแต่ระดับเจ้าขุนมูลนายยุคโบราณน่ะจะออกรบจะออกศึกอะไรเนี่ยเขาจะดูฤกษ์ดูยามจะแต่งงงแต่งงานเขาก็มีการผูกดวงผูกอะไรมันถามว่างมงายไหมถ้างมงายก็คงงมงายมาตั้งแต่รุ่นแบบ บรรพบุรุษแล้วถูกปะ ปัจจุบันแต่ว่าคนในปัจจุบันนี้มันก็มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อคนที่ให้ความสำคัญและไม่ให้ความสำคัญแอดก็ หยิบจับอะไรหลายๆมุมเอามาคุยกันนะคะส่วนคนที่จะตัดสินใจว่าเขาจะเชื่อหมอดูไหมเขาจะทำทำเขาจะทำตามหมอดูแนะนำไหมก็คือแอปนนค่ะทุกคนเราก็ได้แค่แบบเอามาแชร์กันว่าเฮ้หมอดูเขาดูแบบนี้นะ หรือว่าเขากำลังถือเคล็ดกันอยู่ อาจจะใช่ก็ได้อาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่เราจะต้องมาคอมเมนต์แบบทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะอันนี้แอดอยากจะบอก ให้เพื่อนๆเข้าใจนะเราไม่สามารถที่จะเป็นศูนย์กลางให้กับกับกับทุกเรื่องราวได้แต่เราสามารถที่จะรับฟังนะคะหาข้อมูลหลายๆด้านเอามา รวมกันได้ นะคะก็นี่แหละอย่างแอดเนี่ยแอดก็เรื่องดวงเรื่องอะไรแอดก็เป็นคนหนึ่งที่ งมงายไหมเอาเป็นว่าในชีวิตจริงน่ะ ไม่ได้ไปดูดวงกับหมอดูเลย ส่วนมากถ้ามีอะไรไม่สบายใจแอดก็จะโทรคุยกับพระอาจารย์ที่แอดนับถือก็ท่านเป็นพระสายป่า ส่วนมากก็จะสวดมนต์ทำอะไรดูแต่ว่าการดูดวงอะไรอย่างเงี้ย ตัวแอดก็จะเป็นคนนี่แหละไปดูใน TikTok คือไปดูที่คนเขาดูแบบว่า รวมๆมาน่ะดูดวงส่วนตัวน่ะไม่ดูแต่ก็จะไปเปิดดูอันนั้นทีอันนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยเคยดูดวงส่วนตัวก็นั่นแหละดูตั้งแต่สมัยหมอลักษณ์แนะนำแอดพูดหลายครั้งแล้วนะคะ ว่าแล้วการการทำตามหมอดูเนี่ย บางคนอาจจะบอกว่ายากแต่บางคนก็อาจจะง่ายก็ได้เหมือนแอดก็ง่ายๆมันไม่ได้ยากเลยสำหรับแอดที่หมอดูท่านแนะนำอ่ะแนะนำง่ายนิดเดียวสำหรับแอดแต่ทำง่ายมาก แอดว่าหรือว่าคนไทยที่เมืองไทยอาจจะยากหน่อย เพราะว่าคนไทยนิยมเล่นโซเชียล ผู้ชายก็เล่นผู้หญิงก็เล่นแบบเล่นกันหมดเลยอัพทุกอย่างลงโซเชียลหมดเลยอ่ะ จะบางคนก็ทะเลาะกับแฟนก็อัพลง happy กับแฟนก็อัพลง ทะเลาะกับป้าข้างบ้านก็อัพลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสังคมยุโรปอ่ะ คนเล่นโซเชียลน้อยนะทุกคน เขามีความเป็น private เยอะมากเพราะฉะนั้นง่ายสำหรับแอดเลยอย่างคุณไออภิสดาที่แอดแนะนำอ่ะง่ายมากก็ไม่จำเป็นต้องอัพ ทุกเรื่องราวของชีวิตลงโซเชียลเขาอัพลงเฉพาะสิ่งที่เขาอยากจะลงนี่แหละคือการถือเคล็ดที่หมอหมอดูบอก ง่ายนิดเดียวค่ะโอเคนะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่แอดสื่อนะเอาเดี๋ยวไปฟัง ของเอ่ออาจารย์พัฒแบบเต็มๆที่อาจารย์พัฒในใน TikTok นะคะพูดอาจารย์พัฒพูดถึงดวงคู่ของแต่ละคนมันเป็นลักษณะยังไงก็เอามาแชร์กันนะคะทุกคนไปฟังค่ะ
นี้เรามาอธิบายเรื่องดวงความรักกันก่อน ไอ้ความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โคตรซับซ้อน แล้วมันก็มีความละเอียดอ่อนสูงมาก หลากหลายแบบในการทำนายมาก จะเป็นคนเรียนเก่งฉลาดมีกำลังมาก บุญวาสนาสูงแค่ไหน ชิบหายเพราะความรักได้หมดครับ เป็นเรื่องเดียวที่เราตรรกะทางวิทยาศาสตร์มาวัดแทบไม่ได้เลย แต่ใช้ดวงวัดได้ง่ายชีวิตคู่ของมนุษย์นะครับ มันมีหลายแบบ แบบคนปกติที่อยู่ด้วยกันแล้วดี กับอยู่ด้วยกันไม่ได้ หรือต้องเป็นชู้ เป็นน้อย แอบกิน แอบคบ แอบได้ อยู่ด้วยกันได้ แต่ห้ามอยู่ใกล้บ้านญาติพี่น้องเดิม ใกล้พ่อแม่เดิม หรืออยู่ด้วยกันได้แต่ห้ามมีลูก ถ้ามีลูกเราจะเลิกกัน หรือถ้ามีลูกเราจะหาเงินไม่ได้ หรือเวลามีลูกแล้วต้องเอาลูกไปฝากปู่ย่าตายาย ฝากพ่อฝากแม่ฝากพระเลี้ยง คือมันซับซ้อนและละเอียดยิบย่อยมาก แต่ดวงของคุณนนกุลกับคุณแอปอะควรอยู่ใกล้กันแต่ห้ามเปิดเผย อันนี้คือความหลากหลายของกรรมของแต่ละคนที่มันแตกต่างกันออกไปเนาะ
นั่นแหละทุกคนน่าจะเข้าใจนะคะว่า ตามที่อาจารย์พัฒน์บอกก็คือเขาต้องอยู่ใกล้กัน แต่อาจจะ คือในงานน่ะเวลาเข้าไปทำงานคู่กันอย่างเงี้ยอัพลงโซเชียลได้แต่ในเวลาส่วนตัวอย่างเงี้ย ก็ไม่เปิดเผยนี่แหละแอดมองว่าอาจารย์พัฒน์เขาแนะนำแบบนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนเหมาะสมที่จะมีความรักดีๆนะคะ